สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ที่กับพี่อาร์ตนัท .com ช่วงของ vlog เรื่องรถครับ สัปดาห์ก่อนนั้นเรามีทำบทความ how to ซื้อรถให้ลูกนะฮะ แล้วทิ้งท้ายคลิปเอาไว้ว่า ผมจะซื้อรถอะไรให้ลูกและชาไม่ใช่ <laughs> นี่คือ Mercedes-Benz E-Class E สองร้อย ที่เราตั้งขายครับ เป็นรถส่วนตัวผมเองใช้เองเก็บรักษาเก็บงานครบทุกจุดหมดแล้วนะฮะ ใครที่ยังสนใจมองหารถที่ครบครบจบจบคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่จะบอกว่าราคานั้นแพงกว่าราคาหน้าเต็นท์ทั่วไปอยู่ประมาณ สองแสน กว่าบาท แต่ผมเก็บงานมาครบจู stage สองแล้วก็ทำรายละเอียดไปเยอะแยะมากมายนะครับ ใครสนใจก็ไปดูคลิปเก่าได้ แต่วันนี้เราจะมาให้ดูว่าผมซื้อรถอะไรให้ลูกอันพิจารณาอย่างรอบด้านนะครับ ตามคลิปที่บอกไป สี่ห้า step นั้นสุดท้ายเราซื้อถึง bmw e เก้าสิบ ครับ สามสองห้า ไอ และเป็นตัวก่อน แอล ซี ไอ ด้วย ตัวรถนั้นเป็นรถปี สองพันเจ็ด สามสองห้า ไอ ก่อน แอล ซี ไอ ก่อน แอล ซี ไอ คือตัวคอนโซลด้านในนั้นจะไม่มีจอกลางนะฮะ เป็นเครื่องตัว หก สูบ ไม่มีเทอร์โบ วิ่งมาแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโล และเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะคิดไว้แล้วแหละว่าผมเนี่ยคงไม่เบนซ์ซีคาร์กับตัว เอฟ สามสิบ ซีรีส์ สาม ผมเคยให้ลูกลองขับมาหมดแล้วครับ รถทุกคันที่เราปั้นโชว์ที่ผมซื้อมาปั้นนะ ไม่ใช่รถ เอฟ ซี นะครับ ทุกคันผมให้ลูกลองสัมผัสให้เข้าไปนั่ง ให้สตาร์ทเลื่อนหน้าถอยหลังบ้าง เขาก็จะมีความคุ้นเคยกับรถที่หลากหลาย การใช้งานที่แตกต่าง แต่สุดท้ายอย่างที่บอกครับ การซื้อให้ลูกนั้นสุดท้ายต้องให้ลูกตัดสินใจเลือก และวันที่เราเอา e เก้าสิบ คันนี้เข้าบ้านนั้นลูกเข้าไปนั่งสตาร์ทชึ่งเซ็ตย่ายิ้มแก้มปริเลย หันมาบอกว่าป๊าเอา รัฐบาลถึงเอาก่อน แอล ซี ไอ ไม่เอา แอล ซี ไอ ไปเลย ต้องแยกเป็นสองเรื่อง เรื่องแรกเนี่ยถ้าเกิดคุณถามผมว่าซื้ออะไรดีต้องบอกว่าซื้อรถเนี่ยปีใหม่ที่สุด สภาพที่ดีที่สุดเท่าที่งบคุณจะทำได้โดยต้องเผื่องบซ่อมบำรุงไว้เนี่ยประมาณกิโลละหนึ่งบาท แต่ว่ารถปีเก่าๆแบบนี้นั้น สูตรคำนวณแบบนี้อาจจะใช้ไม่ได้เพราะสูตรที่ผมให้กิโลละบาทนั้นส่วนมากจะเป็นรถในช่วงปี สองพันสิบ ขึ้นไป ทำไมถึงบอกว่ากิโลละบาทใช้ไม่ได้ เพราะว่ารถพวกนี้เนี่ยอย่างเงี้ยแสนหกรถปีศูนย์เจ็ดระหว่างทางที่เจ้าของเก่าใช้มานั้นมันจะต้องผ่านการซ่อมบำรุงแล้วนะครับกว่าจะถึงมือเราดังนั้นแต่ละคันเนี่ยงบซ่อมบำรุงนี้อาจจะไม่เท่ากัน ถ้าเกิดจำได้เนี่ยผมเคยทำ e เก้าสิบ สามสองห้า ไอ ตัว แอล ซี ไอ มีจอกลางแล้วเป็นเครื่องฝาดำแล้วคันนั้นซ่อมไปแสนกว่าบาท ส่วนคันนี้ซ่อมไป เท่าไหร่เดี๋ยวกลางกลางคลิปเรามาคุยกันต่อ แต่ตอนนี้เรามากลับที่หัวข้อเดิมนะครับว่าถ้าเกิดผมแนะนำทุกคนว่าให้ซื้อ แอล ซี ไอ สี่ เงื่อนงบมันถึงเพราะปัจจุบัน e เก้าสิบ นั้น แอล ซี ไอ ไม่ แอล ซี ไอ นั้น ราคาเนี่ยต่างกันไม่เกินแสนบาท สี่แสนบวกลบ สภาพสวยๆเนี่ยห้าแสนสภาพแบบไม่รู้ไม่ชี้เนี่ยสามแสนกว่า คือมัน range มันอยู่ในช่วงที่ผมสามารถกำหนดได้ซ่อมได้แล้วเสร็จออกมาเนี่ยจบออกมาไม่น่าจะเกิน หกแสน บาท แต่ที่เอาคันนี้ปี สองพันเจ็ด ตัวก่อน แอล ซี ไอ เพราะสภาพรถล้วนๆ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถคุณโอ เอ ซี Auto Trade ตรงประเสริฐมนูญกิจ แกบอกพี่เอาไปหน่อยสิ ผมรู้ว่าพี่กำลังหารถให้ลูก แล้วก็ปราณแรกที่เราได้ขับเจ้า e เก้าสิบ คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าประทับใจหนึ่งเลยคือเงียบมาก ภายในเนี่ยปกติรถปี สองพันเจ็ด เนี่ยมันจะต้องมีแบบก๊อบแก๊บอุดอัดอึดอัด แต่อันนี้ไม่มีฮะเงียบจริงๆ อีกทั้งช่วงล่างเนี่ยคือความประทับใจอันที่สองคือไม่มีเสียงออดกักกุกกัก เรียกว่าเป็นรถที่เงียบแล้วก็แน่น ประทับใจสามนะครับโอ้โหคนนี้ประทับใจเยอะมากเลยอะอย่างที่สามที่ประทับใจเลยก็คือเครื่องเครื่องแน่นมากๆขับแล้วรู้สึกว่า แตะไปแล้วเนี่ยรถลอยๆส่งต่อไปเนี่ยรถให้กำลังที่ดีไม่มีรู้สึกว่าเฮียรู้สึกว่าเครื่องมันรู้สึกว่าเครื่องมันไปไม่ไหว อันนี้คือเครื่องมีกำลังอย่างที่มันควรจะเป็นนะครับสามส่วนนี้เป็นสามส่วนหลัก ที่ผมตัดสินใจซื้อรถปี สองพันเจ็ด ทั้งๆที่มันเป็นปีที่ค่อนข้างลึกนะโดยเฉพาะกับการให้ลูกชายที่เรื่องรถนี่อาจจะไม่รู้เรื่องเท่าเราไปใช้ ในขณะที่ผมมักจะบอกเสมอว่าเอางบที่คุณมีเนี่ยตั้งไว้หักงบซ่อมออกไปแล้วซื้อรถในปีใหม่ที่สุดเท่าที่จะใหม่ได้แต่นี่พี่เล่นปี สองพันเจ็ด เลยก่อน แอล ซี ไอ นะครับแต่อย่างที่บอกครับรถดีที่คู่ควรนะครับปีเก่าหน่อยแล้วก็เอามาซ่อมปั้นให้ลูกชายใช้ได้ ในด้านรูปลักษณ์ภายนอกนั้นต้องบอกว่า แอล ซี ไอ ก่อน แอล ซี ไอ สำหรับ e เก้าสิบ นั้นผมมองว่าจุดต่างหลักๆก็คือตัวฝากระโปรงด้านบนที่จะเป็นฝาโปรงเว้าแล้วก็เป็นกระจังหน้าแต่ก่อน แอล ซี ไอ นั้นจะเป็นกระจังหน้าครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งคือแถบข้างบนเนี่ยไปแปะอยู่บนฝากระโปรงกันชนมีเปลี่ยนบ้างอะไรเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยนั้นถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนักก่อน แอล ซี ไอ หลัง แอล ซี ไอ ผมมองว่าสวยทั้งคู่ที่สำคัญลูกชายผมไม่ได้สนใจนะครับ แอล ซี ไอ ก่อน แอล ซี ไอ เขาเห็นหน้าตาปุ๊บเฮ้ยโอ้โหสีวัยรุ่นสีได้ชุดกันชนหน้าหลังนั้นเป็น M Performance เรียบร้อยแล้วคันนี้นั้นแต่งคาร์บอนมารอบคันนะครับกระจังหน้าคาร์บอนตัวกระจกมองข้างเนี่ยเป็นกระจกมองข้างทรง M แล้วครอบกระจกคาร์บอนหางหลังใส่ไฟเบอร์มาแล้ว diffuser หลังคาร์บอนที่สำคัญนั้นใส่ท่อซิ่งมาแล้วของแท้ยี่ห้อแอร์อะไรสักอย่างเดี๋ยวผมขึ้นชื่อให้แล้วกันเรียกว่ามาเต็มมากเปิดประตูเข้าไปด้านในโอ้โห trim คาร์บอนรอบคันนะครับภายในสีเทาหนังตึงๆพวงมาลัยเป็น multifunction ทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์แทบไม่มีอะไรแตกหักนะครับผ้าหลังคาก็น่าจะเก็บมาแล้วแหละมีจุดบกพร่องอยู่แค่เพียงจุดเดียวคือช่องแอร์ทางด้านซ้ายมือนั้นปุ่มเลื่อนซ้ายขวานั้นหลุดสตาร์ทรถแล้วเสียงกระหึ่ม ถูกใจลูกชายมากๆก็เลยตัดสินใจครับซื้อคันนี้ขึ้นมาเพราะว่า หนึ่ง ผู้ปกครองอย่างผมประเมินแล้วว่าเฮ้ยเราซ่อมบำรุงได้ตัวรถอยู่ในสภาพที่ดีรถไม่มีการชนหนักมีเก็บสีมารอบคันตามประสารถปี สองพันเจ็ด สภาพนี้เราซ่อมได้ไม่เกินงบเงื่อนไขที่สองคือลูกเห็นแล้วเข้าไปนั่งแล้วโอ้โหอยากได้มากๆลองขับครั้งแรกเขาบอกเลยว่าคันนี้รถขับง่ายควบคุมง่ายทัศนวิสัยดีแล้วเป็นรถที่คันเล็กกระทัดรัดปัญหาหนึ่งที่ลูกชายผมเนี่ยเผชิญกับรถทุกคันที่ผมเอาให้เขาลองขับคือทุกคันเป็นรถที่ตอบสนองกับคันเร่งเร็วมากบางคันนี่จูน stage สองบางคันจูน stage หนึ่งเรียกว่าแรงทุกคันและเป็นรถที่ทันสมัยดังนั้นเวลาสำหรับคนที่หัดขับรถใหม่ๆยังไม่คุ้นเคยกับการค่อยๆเลี้ยงคันเร่งค่อยๆดันขึ้นไปนั้นแกเหยียบปุ๊บรถมันโดดปึ๊บเนี่ยเหวอฮะตกใจไม่ค่อยกล้าขับแต่พอเป็นเครื่องหกสูบไม่มีเทอร์โบเนี่ยต้องบอกว่าข้อติอย่างหนึ่งคือออกตัวแล้วอืดต้องดันคันเร่งลงเยอะกว่าเดิมประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วรถถึงจะพุ่งตัวไปข้างหน้าแต่ลอยๆกดแล้วมันก็ไหลนี่คืออาการ character ของเครื่องหกสูบ n ห้าสิบสอง ตัวนี้นะฮะดังนั้นข้อเสียกลับกลายเป็นข้อดีครับลูกชายผมรู้สึกว่าเฮ้ยขับง่ายไม่ต้องเลี้ยงคันเร่งเยอะคือคันเร่งเขาไม่ได้เบาเกินไปพูดถึงเรื่องเบาเนี่ยพวงมาลัยก็ไม่ได้เบามากจนเกินไปฉะนั้นการขับสำหรับเด็กที่หัดขับรถนั้นต้องบอกว่าลงตัวขับง่ายกว่า เอฟ สามสิบ นะครับซีรีส์สี่แกก็บอกว่าไอ้นี่ก็ยังขับง่ายกว่าซีรีส์สี่ขับสนุกกว่าเอ้าเป็นอย่างนั้นไป ทีนี้หลายคนคงจะเริ่มสงสัยแล้วว่าอ้าวรถลูกชายแล้วผมทำอะไรบ้าง budget ในการที่จะเตรียมรถให้ลูกนั้น ควรจะเป็นเท่าไหร่ถ้าเพื่อนๆเกิดสนใจใน e90 นั้นจะต้องกำเงินไว้เท่าไหร่อ่ะ เข้าสตูดิโอมาคุยกัน อันดับแรกเนี่ยครับเบื้องต้นคันนี้เล่าก่อนเลยว่าเอามาขับเนี่ยสามสี่วันแรกขับดีขับสนุกอู้เครื่องแน่นทุกอย่างดีบทช่วงล่างเงียบกริบแต่วันดีคืนดีครับความร้อนขึ้นไฟความร้อนขึ้นเป็นสีส้มมันเตือนแล้วว่ามันไม่ไหวแล้วสักแป๊บนึงกลายเป็นสีแดงก็คือต้องจอดดับเครื่องเปิดฝากระโปรงครับทิ้งให้รถเย็นเล็กน้อยแล้วก็พยายามค่อยๆขับจอดขับจอดจนถึงบ้าน จริงๆใครให้เกิดเหตุการณ์แบบผมนะครับแนะนำให้ขึ้นรถสไลด์แต่จังหวะผมเนี่ยคือระยะอีกประมาณไม่ถึงกิโลถึงบ้านแล้วนะครับก็พยายามกระดึบกระดึบจนถึงบ้านได้จากนั้นก็สไลด์รถไปครับไปอู่คุณนนท์ อาร์ อาร์ รถรันเนอร์นะครับยังคงใช้บริการคุณนนท์อยู่แต่เพื่อนๆหลายๆท่านติติงมาว่าช่วงนี้แกไม่ค่อยรับโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างนะครับไม่ต้องเป็นห่วงไปครับผมโทรไปเขาก็ไม่รับเหมือนกัน กับคุณนนท์เช็คแล้วนะครับเป็นที่ปั๊มน้ำไฟฟ้าเสียใครที่ได้ดูตัวปั้น e90 สีดำคันนั้นเราก็ไล่เปลี่ยนปั๊มน้ำวาล์วน้ำท่อน้ำวาโนตวานู่นนั่นนี่คันนั้นทำไปค่อนข้างเยอะคันนี้เนี่ยทำออกมาเบ็ดเสร็จไม่เยอะอย่างที่บอกครับคือเป็นรถที่ดูแลมาดีเป็นรถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวนะครับซ่อมไปทั้งหมดหนักๆก็จะเป็นแค่ปั๊มน้ำวาล์วน้ำท่อน้ำแล้วก็ของเหลวซึ่งตอนแรกต้องบอกว่าของเหลวเนี่ยนะมันเครื่องไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าประวัติซ่อมเขามีเปลี่ยนยางฝาวาล์วมาเมื่อตอนเดือนกุมภาช่างก็เลยไม่ได้เปลี่ยนให้ตอนผมไปรับรถก็ไปตรวจรถเครื่องมีเสียงแต๊ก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  ก็เลยเรียกช่างกรมาดูช่างกรได้ยินเสียงปุ๊บโอ้ยพี่อาร์ตถ่ายน้ำมันเครื่องจบก็เลยถ่ายน้ำมันเครื่องทิ้งใส่น้ำมันเครื่องใหม่บวกเป็นหมื่นเบอร์คือ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ เหนียวหน่อยนึงใส่เข้าไปเสร็จแล้วนะครับผมนำรถกลับวิ่งได้สองวันวันนี้เครื่องเงียบ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่เพื่อนๆสามารถปรับไปใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่าอาการมันแย่คือเรียกว่า ห้าสี่สิบ แล้วยังไม่หายก็รื้อตัวพวกบาร์ไฮดรอลิกตามอายุครับรถมันเก่ามันมีการสึกหรอก็รื้อเปลี่ยนก็หายแต่อันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วจบก็จบไปเนี่ยเบาๆเพียง สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทคันนี้ก็เฮ้ยเบ็ดเสร็จเพิ่งจะ สี่แสน นิดหน่อยเราไปต่อไหม ไปต่อครับทุกๆคันเราจะติดจอ Android คันนี้นั้นบอกเลยว่าครับเพราะ e 90 ตัวที่เป็นกล่อง แอล ซี ไอ นั้นมันจะไม่มีหลุมตรงกลาง Challenging ตรงที่งานนี้มันจะต้องผ่าคอนโซลฮะหลังจากนั่งพิจารณาแล้วนี่เลยครับคุณโบ บี เอ็ม Option ที่แกทำชุดแต่ง บี เอ็ม มาเยอะยกหูหายกันเลยถามว่าเคยผ่ายังแกบอกเคยผ่าไปหลายๆคันก็ตัดสินใจเอารถเข้าไปที่ บี เอ็ม Option นะครับปัจจุบันใช้ชื่อว่า Aeroform ตกประชาชื่นจัดการนะครับให้ช่างติดตั้งจอ Android ระหว่างนั้นเราก็เป็นคนอยู่ไม่สุขครับซนครับเดินไปเดินมาปุ๊บถามคุณโบว่านี่ไอ้ diffuser หลังของผมมันดูเหลืองๆมันดูเก่าๆตามอายุแล้วมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมสุดท้ายเปลี่ยน diffuser หลังคาร์บอนเป็นทรง M Performance ตรงยุค e 90 ฮะแก้ไขปัญหาตัว diffuser คาร์บอนเก่าที่มันลอกแล้วก็มันเหลืองและตัวช่องปลายท่อไม่ต้องแก้ใหม่นะครับช่องเท่าเดิมเป๊ะๆ diffuser ทรงอื่นมีให้เลือกมีโหดมีสวยเหมือนกันแต่ว่าจะต้องไปขยับท่อใหม่ซึ่งผมขี้เกียจประกอบกับรถเดิมนั้นเป็นทรง M-Per มาอยู่แล้วก็ใส่เป็น M-Per ไปใส่หลังเสร็จงานงอกฮะหน้าด้วนมีแต่กันชนได้อย่างไรครับก็เติมคู่หน้าไปอีกหนึ่งชิ้นนะครับลิ้นหน้า e 90 ด้านหน้าจะเป็นซ้ายขวา ใส่เข้าไปออกมา fitment สวยงามฮะ กระจังหน้าเนี่ยจะมีรอยคาร์บอนลอกบ้างล่อนบ้างตามอายุการใช้งานซึ่งคุณโบบีออปชั่นแจ้งว่าเปลี่ยนใหม่ได้เป็นคาร์บอนแต่ใช้ใช้ไปเดี๋ยวก็ลอกอีกเพราะว่าตัวนี้ไม่มีงาน dry carbon จะเป็นงานหุ้มทับ ใช้ไปยังไงก็ลอกผมก็เลยปล่อยไว้แบบนี้เพราะว่า option อื่นๆที่จะเป็นโครเมียมเงาหรือจะเป็นดำด้านดำเงานั้นผมไม่ชอบผมอยากได้เป็นคาร์บอนก็เลยคาไว้แบบนี้ ดูแล้วเนี่ยมันรับกันทั้งคันระหว่างที่รอรถก็เดินไปเดินมาโดนอีกไปสะดุดกับหัวเกียร์ครับเป็นหัวเกียร์ของพวก F Series ที่ลอกเลียนแบบทรงมาปุ่มกดด้านข้างเป็นตัวที่กดเพื่อจะดึงเข้าเกียร์เฮ้ยมันดูโอเคนะครับก็ลองวัดไปวัดมาแล้วว่าดูทันสมัยกว่าเดิมจัดการเปลี่ยนไปอีกหนึ่งชิ้นครับเบ็ดเสร็จที่ B Option หมดไป ห้าหมื่น กว่าบาทครับพี่น้องทำไปแพงกว่าซ่อมรถอีกซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าโชคดีที่เราซ่อมรถน้อยเราซ่อมรถเสร็จเราเห็นบิลเสร็จเฮ้ยมันโอเคเรามี budget เหลือแล้วก็ไปแต่งเติมความสวยงามแต่งเติมรถให้มันดูเท่มากขึ้นเอาใจวัยรุ่น จอ Android ที่ติดมานั้นต้องบอกว่าสวยงามตอบสนองได้ดีเพียงแต่ว่าณที่เราถ่ายคลิปนี้นั้นจอ Android ยังไม่สมบูรณ์เนื่องจากว่าตัวจอเนี่ยซัพพลายเออร์ทาง V Option เขาส่งมาผิดรุ่นผมระบุขอเป็นรุ่นที่ใส่ซิมได้แต่ว่าที่ส่งมาติดตั้งให้ผมนั้นเป็นรุ่นใส่ซิมไม่ได้นะครับแกบอกว่ารออีกสักสิบวันของจะเข้าจากเมืองนอกและจะเปลี่ยนให้ผมใหม่วันนี้ก็เลยจะไม่ได้รีวิวการใช้งานจอ Android อะไรมากนักนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเท่าที่กดดูแล้วเนี่ยมันก็เหมือนจอ Android ตัวอื่นๆการใช้งานคือเหมือนกันสวยงามตอบสนองรวดเร็ว จากนั้นก็เรียกคุณนก Sound Station มาเปลี่ยนฟิล์มครับเลือกใช้ฟิล์ม สาม เอ็ม Ceramic โดยด้านข้างเป็น แปดสิบ บานหน้าเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ความเป็นส่วนตัวลดความร้อนทำให้นั่งอยู่ในรถแล้วเนี่ยไม่เป็นเป้าสายตาคนอื่นมากนักโดยเฉพาะการขับรถไปในที่เปลี่ยวแล้วเขาเห็นว่าเฮ้ยเป็นคนที่อายุไม่เยอะประสบการณ์ไม่เยอะอาจจะโดนรังแกได้และเพื่อเสริมความปลอดภัยติดกล้องบันทึกหน้าหลังไปด้วยเป็นของ เจ็ดสิบ ไมล์เสร็จไหมยังไม่เสร็จครับคันนี้มาเนี่ยกุญแจดอกเดิมมาเน่าสนิทก็ตามอายุรถเขานะครับส่วนกุญแจสำรองนั้นหาไม่เจอผมได้กุญแจมาเพียงดอกเดียวเท่านั้นซึ่งอันนี้แฟร์ๆครับเต็นท์แจ้งก่อนว่าพี่อันนี้ผมไม่มีนะแต่ผมช่วยพี่ออกค่ากุญแจครึ่งหนึ่งอ่าก็เรียกช่างแม็กครับช่างกุญแจขาประจำของเรากับรถ Honda Freed คันแดงมาจัดการทำกุญแจใหม่หนึ่งดอกนะครับรีโมทพร้อมกุญแจไขแล้วก็กุญแจเดิมแท้นั้นเราเปลี่ยนกรอบใหม่ ตัวที่เป็นของแท้เปลี่ยนกรอบเก็บไว้ในบ้านตัวที่ทำใหม่นั้นใช้ออกไปข้างนอก ปิดจบเพื่อให้รถสมบูรณ์นะผมเคยบอกมาในคลิปก่อนแล้วครับว่าต้องตอบสนองการใช้งานลูกชายผมเป็นเด็กตีกอล์ฟดังนั้นท้ายรถจะต้องใส่ถุงกอล์ฟได้เจ้า e90 ตัวนี้เนี่ยเดิมๆทางซุ้มล้อหลังซ้ายมือจะมีกล่อง ซี ดี สิบแผ่นในยุคโบราณมาซึ่งทำให้การใส่ถุงกอล์ฟนั้นจะต้องทะแยงเข้าถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่สไตล์ผมผมต้องการความสมบูรณ์มากกว่านี้ก็เลยไปหานะครับแผงท้ายด้านหลัง e90 รุ่นที่ไม่มีกล่อง ซี ดี นะครับแล้วถอดกล่อง ซี ดี ออกเอาแผงใหม่ใส่เข้าไปพัวเนี่ยซุ้มล้อหลังด้านซ้ายมือจะกว้างขึ้นทำให้ถุงกอล์ฟสามารถวางขวางไว้ท้ายรถได้เพิ่มพื้นที่เก็บของนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ทะแยงมุมปุ๊บเนี่ยจะกินที่มากๆและจะใส่อย่างอื่นแทบไม่ได้เลยสำหรับตอนนี้เจ้า e90 สีเทาคาร์บอนรอบคันมาด้วยล้อ M Performance พร้อมใช้งานในระดับหนึ่งนะครับอนาคตจะออกทะเลหรือเปล่าไม่รู้แค่นี้ก็ spoil มากแล้วนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ใน budget ที่ประมาณ ห้าแสน กว่าบาทกับรถที่ตอนนี้สภาพสมบูรณ์มากๆเครื่องเกียร์ช่วงล่างสีภายนอกเอยตัว entertainment เอยตัวความสวยงามเอยตัวแต่งซิ่งเอยฟิล์มกันความร้อนอย่างดีเรียกว่าเป็นรถที่ซื้อให้ลูกแล้วไม่กี่แสนบาทกับการไปหัดขับรถอะไรหาง่ายอะไรมือสองนี่เยอะมากๆโหชุดแปลงหัวเป็น แอล ซี ไอ ชุดแปลงหัวเป็น e เก้าสิบสอง Coupe เรียกว่าในกลุ่ม Facebook นั้นมี option ให้เราเลือกค่อนข้างเยอะนะฮะ e เก้าสิบ นับเป็นรถยุโรปมือสองที่ค่ารถนั้นประมาณ สามแสน ถึง สี่แสน บาทบวกลบนะฮะเก็บงานชุดใหญ่แบบเอาใจวัยรุ่น ผมทำไปให้ดูในคลิปนี้นั้นเพียงแสนกว่าบาทเท่านั้นเองเบ็ดเสร็จคันนี้จบไม่ถึง หกแสน บาทกับสภาพฟังก์ชันการใช้งานความสวยงามแบบครบเครื่องถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากครับสำหรับผมในการซื้อรถให้ลูกหัดขับรถหากเพื่อนๆสนใจจะซื้อ e เก้าสิบ ตามรอยบ้างเนี่ยแนะนำให้พิจารณารถที่สภาพครับเจ้าของเก่าดูแลดีไว้ก่อนอย่าไปห่วงปีอย่าไปห่วง แอล ซี ไอ ไม่ แอล ซี ไอ มากนักนะฮะเพราะถ้าเกิดเราเอามาซ่อมต่อง่ายอย่างคันนี้เป็นรถปี สองพันเจ็ด ผมซื้อมาเนี่ย สามแสน กว่าบาทเกือบ สี่แสน ถือว่าสูงกว่าราคาตลาดที่อยู่ประมาณ สองแสน ปลาย สามแสน ต้นแต่ผมเลือกที่สภาพทำให้เขาซ่อมไปแค่ สี่หมื่น กว่าบาทก็จบแล้วมีเงินเหลือไปทำอย่างอื่นซึ่งถ้าเกิดได้รถสภาพที่ไม่ดีเนี่ยผมว่าค่าซ่อมนะฮะไม่ต่ำกว่าแสนสองถึงแสนห้าหมื่นบาทตัวอย่างมีให้ดูแล้วในการปั้น e เก้าสิบ สีดำคันนั้นเนี่ยเจ้าของขับคนนี้ตั้งแต่ป้ายแดงแล้วเอามาให้ผมปั้นเนี่ยยังจบไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทดังนั้นรถที่อายุเยอะๆปีลึกๆนั้นแนะนำครับให้เน้นสภาพไว้ก่อนแล้วค่อยมาเลือกปีถ้าได้สภาพสวยทั้งคู่เอาปีที่ใหม่กว่าหรือว่าใหม่แท้ที่น้อยกว่าครับ
ผมซึ่งตัวนี้ใน e เก้าสิบ ด้วยอายุตัวนี้จะเริ่มมีอาการกันเยอะ คือเมื่อไหร่ที่เราเริ่มได้กลิ่นน้ำมันอะท่ออื่นไม่ได้รั่วหรอกครับ มันรั่วที่ตัวฝานี่แหละ
เขาเรียกว่าเป็นอาการประจำอายุดีกว่า
ใช่ ใช่ครับใช่
ก็หวังว่าพอจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆในการหารถสวยๆได้ถูกใจแต่แน่นอนครับเพื่อนๆหลายคนคอมเมนต์มาจากคลิปที่แล้วว่าเอ้ยทำไมต้องไป spoil ลูกให้ฟุ้งเฟ้อไม่ประหยัด ฟังชัดๆนะครับในงบประมาณเท่ากันผมที่เป็นสายรถยุโรปมือสองผมที่รู้จักอู่เยอะมากๆผมเลือกซื้อรถยุโรปมือสองให้ลูกจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยรถยุโรปต่อให้ปีเก่าขนาดไหนก็ตามเนี่ยอายุต่างกันเจ็ดปีสิบปีเนี่ยแต่ feeling เนี่ยผมบอกเลยว่าสำหรับผมมองนะต้องบอกว่าอันนี้เป็นคอหอสตอนะฮะยุโรปมือสองยังไงมันก็ firm กว่าอย่างวันเนี้ยเห็นไหมห้าหกแสนบาท ห้าหกแสนบาทคุณไปซื้อรถญี่ปุ่นอะไรป้ายแดงแล้วได้ feeling นี้บ้าง คอมเมนต์บอกกันได้ครับ เอาวันนี้เบาๆครับเป็นอีกหนึ่งไอเดียให้เพื่อนๆได้ลองพิจารณาในการหาซื้อรถ ให้ตัวเองรถคันแรกรถสำรองรถอะไรไม่รู้แหละเราจะไม่ได้สรุปว่าเป็นรถลูกเท่านั้นนะเพราะอันนี้สุดท้ายเนี่ย e เก้าสิบ เนี่ย วนใช้กันทั้งบ้านเลยอ่ะเอาคันนั้นไปล้างเอาคันนี้ไปไปรษณีย์เอาโอ้โห ออกบ่อยกว่าซีรีส์เจ็ดผมอีก ก็เพื่อนๆมีอะไรสงสัยหรือว่าอยากให้ทำรถรุ่นไหนอยากให้ปั้นรถอะไรนะครับคอมเมนต์บอกกันได้ส่วนที่ผมพี่อาร์ตลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าอ๋อฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมสวัสดี บาย